วัสดีทุกคนด้วยนะคะ เราก็กลับมาพบกับอีกเช่นเคยกันในเกม Minecraft กันนั่นเองนะทุกคน ก็เราเดินทางกันมาถึง อี พี ที่สามกันแล้วนะทุกคน ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะทุกคน โอเคเลยนะทุกคน ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกผักทำฟาร์มกันนั่นเองนะคะ ก็บอกเลยว่าอยากทำมากตอนนี้เนาะ ไปดูก่อนเลยนะว่า ตอนนี้แปลงผักเราเป็นไงบ้างทุกคน ก็เล่นๆกันไปบ้างแล้ว เราก็ได้ไปเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ในการทำฟาร์มเอาไว้นะ แล้วก็สร้างถนนนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มตรงนี้เรียงยาวกันไปเลยแล้วกันเนาะ ก็ของของอะไรเราก็เนี่ยไม่ใช้อะไรไม่เยอะหรอก ส่วนใหญ่จะไอ้นั่นที่ขาดก็คือเมล็ดพันธุ์นั่นเองเนาะ พอทำ อี พี นี้เสร็จแล้ว เอ้ย พอทำ อี พี นี้เสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ อี พี หน้าก็จะไปถึงเวลาที่เราจะต้องไปสำรวจในดินแดนใหม่ๆกันแล้วเนาะ เพื่อที่จะไปตามหาของกันนั่นเองเนาะ โอเค อันนี้ก็มีแตงโม อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เผื่อมันขึ้นมาแล้วเราจะได้ปลูกได้ก็ตอนนี้นะเรามีอยู่แค่เออไงอะมันฝรั่งกับข้าวแค่นั้นเองเนาะ ตอนนี้คือขาดแครอทขาดพริกขาดอะไรเนาะ โอเคไม่เป็นไรกันเดี๋ยวเราจะไปทำการเตรียมแปลงผักกันก่อนเลยแล้วกันเนาะ ครับมาสักสองอันแล้วกัน ถังน้ำมีแล้วเนาะ เออโอเค แล้วก็เอาอันนี้ไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็คือแบบเราไปเตรียมมาไว้ก่อนนะ เพราะว่าแบบเออเดี๋ยวมันยืดยากอะไรเดี๋ยวมันแบบนาน ก็คือแบบตัดคลิปสามสิบนาทีแบบอื้อหือจากหนึ่งชั่วโมงให้เหลือสามสิบบอกเลยว่าแบบไม่ไหว ก็คือเอื่อมมาก เออแล้วก็ อี พี ที่แล้วก็คือแบบคลิปอาจจะอ่อมๆหน่อยทุกคนว่าแบบตั้งใจขุดคลิปแล้วก็ตายเยอะเกิน <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำทางเดินเลยกันหน่อย เออเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะเดี๋ยวเราทำเคลียร์ตรงนี้ก่อน ก็คือจัดทีมเคลียร์ตรงนี้แล้ว อันนี้ก็คือบันไดมาจึ๊ก อ่ะ เอาตรงนี้เป็น ตรงนี้คือ mark ไว้ก่อนไว้เป็นไอ้นั่นอะไรวะ เป็นทางเดิน อุ้ยหิน หินหายไปไหนหมด เออใช่ทุกคนเดี๋ยวเราขอไปอัปเดตในบ้านก่อนแล้วกัน พอดีว่าเราไปเติมแต่งบ้านมาใหม่ก็คือแบบไปฆ่าวัวมาช่ำจ้า นี่เลยก็คือแบบเพิ่ม <laughs> เพิ่มก็คือภาพแผ่นภาพนั่นเองนะ เราจะได้แบบรู้ว่าอันไหนเก็บอันไหน อันไหนส่วนไหนเนาะ โอเคเราจะมาอุ้ยหิน เอาเก็บไว้กัน เอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ เป็นคนขี้งกนิดหน่อย เดี๋ยวค่อยไปขุด เดี๋ยวไปขุดไอ้นั่นแล้วกัน ไปขุดในถ้ำนี้ นี่ตรงนี้ก็เป็นถ้ำแรกเลยนะที่เราเคย สร้างไว้ขุดไว้จะเป็นไว้ที่ขุดหินเนาะ นี่เลยถ้ำไม่ได้ลงมานานเลย เดี๋ยวขอขุดหินก่อนนะ แล้วก็เราก็จะวาร์ปไปเลยแล้วกัน ก็คือวางไปทั่วมากตอนนี้กล่องคราฟ เพราะว่าแบบมันก็ดีอย่างหนึ่งนะวางกล่องคราฟไว้ แบบว่ายังไงอะคือแบบไปไหนก็จะได้แบบอุ๊ยอยากคราฟของอะตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เออเพื่อความสะดวกสบาย โอเค เดี๋ยวตรงนี้แบบเราจะทำทาง เอ้ยตรงไหมเนี่ย ทำทางตรงนี้ลงไปอะ อุ๊ยดีนะดูก่อนไม่งั้นเดี๋ยวแบบจะเป็นถนนเบี้ยวได้ นี่ทางลงไปเนาะ จุดหนึ่งสอง นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยขยายแล้วกันทำให้แบบรู้ โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะมา ตรง หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก แล้วก็เอาตรงนี้เป็นที่ขุดน้ำเนาะอุ้ย ใจเย็นใจเย็นนะ โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปตักน้ำมันก่อนแล้วกัน ตักน้ำตักน้ำนี่ บอกเลยว่าไอ้ที่ลงถ้ำไม่ใช่อะไรเนาะคือแบบเพื่อที่จะไปเอา น้ำนั้นเพื่อจะได้คราฟถังน้ำนั่นเอง อุ้ยลืมไม่ได้นับตรงนี้หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่เอ้ยว่ามันสามารถขยายไปได้ถึงไหน หกปะหรือว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเออหรือว่าห้า แต่ที่รู้ว่าเราต้อง ย้ายตรงนี้ อ่า เอ๊ะไม่ใช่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  เออเราว่าเดี๋ยวเราต้องทำทางก่อนแหละ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคเดี๋ยวเราขอดูก่อนนะว่าแบบมันสามารถความชื้นอะมันสามารถแบบเออพอถึงตรงนี้หรอ สองสามสี่ห้าโอเคสองสามสี่ สอง หนึ่งสองสาม เออเดี๋ยวเราว่าไอ้ตรงนี้เอาเก็บแบบเดี๋ยวเราต้องวางรั้วด้วยเพื่อแบบไม่ให้ซอมบี้เข้ามาเนาะ ก็คือแบบต้องเผื่อที่ดินไว้นิดนึง อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคแล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ตรงนี้ เป็น ห้า เอ้ยเอ้ย มันแบบมันจิ้ม หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า เจ็ด แล้วเราก็พรวนดินพรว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 นคุเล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 ให้เข้ากัน วิจะปักท็อตก่อนเดี๋ยว creeper มาระเบิดข้างหลังก็ตอนนี้ข้างมือก็คือที่ไปเล่นมาคือเราปักท็อตไว้แบบไปทั่วเลยนะขยายอาณาเขตไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวแบบเดี๋ยวไม่ได้สร้างดีแน่เพราะว่าแบบเดี๋ยวจะมีน้องตัวเขียวมาชอบมาข้างหลังเนาะแล้วคือแบบมันไม่มาข้างหน้านะทุกคนคือแบบมันชอบมาระเบิดข้างหลังอะ ไม่รู้ว่ามันเป็นบ้าอะไร โอ้ยเนี่ยดูดิเห็นไหม monster แทบไม่เกิดเลยแต่ก็อย่าประมาทนะไอ้ตรงเนี่ยมืดๆนะมันก็สามารถเกิดได้เพราะว่ามันจะเกิดใกล้เรานั่นเองเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า โอเคทีนี้เราก็พรวนยาวไปเลยจ้า เราว่ามีอะไรผิดพลาดนิดหนึ่งแหละ คือมันยาวได้แค่สี่ มันไม่ใช่ห้า น้อยมาก ก็แปลว่าเราก็ต้องลดมาอีกเนาะ กะระยะผิดแรงมาก ก็คือมันยาวได้แค่สี่เองเหรอ ใกล้มากเลยอะ บนนี้ดีกว่าทำน้ำไอ้นั่น น้ำ Infinity น้ำที่แบบน้ำไม่จำกัดเนาะ ก็คือแค่ขุดช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาน้ำมาวางไว้ตรงข้ามกันเนาะ เนี่ยตรงนั้นจึ๊ดๆ แล้วก็เราจะได้น้ำที่แบบ ตักได้ไม่จำกัดนั่นเอง วางตรงนี้แล้วก็ไปตักน้ำอีก ชึด ทุกคนดูแบบรู้สึกว่ามาไกลมากเลยนะ เนี่ยแค่นี้ก็รู้สึกแบบมาไกลแล้ว <laughs> ยังไม่ทันสร้างอะไรเพิ่งสร้างฟาร์มผักเองเนาะ นี่ อ่ะโอเคแล้วก็ไปวางไว้ตรงนี้เลย อุ้ยทุกคนเดี๋ยวเราว่าไอ้นี่ดีกว่า ทำไอ้นี่ละ ไม่ต้องไอ้นี่ละ เออ นี่ตรงนี้เวลาแบบอะไรตัวอะไรจะได้ไม่ต้องตกน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะว่ายน้ำแล้วก็แบบเหยียบแปลงผักของเราเนาะ อ่า แล้วก็เพื่อความปลอดภัยสว่างไสวเราก็เอาทอชมาปาก สว่างค่ะ สว่าง เราต้องสว่างกว่านี้ สว่าง สว่างไปอีก <laughs> ที่นี่เป็นต้น ที่นี่ต้องเต็มไปด้วยแสงสว่าง ทำฟาร์มนี้มันดีจริงๆ ดูดิทุกคน ในที่สุดฟาร์มแปลงแรกของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ บอกเลยว่าไถกันช่ำจ้า นี่แหละเนาะชีวิต ชีวิตชนบทแบบเรากับการทำฟาร์มไปเรื่อยเปื่อยเนาะ เจ้าแกะน้อย อื้อ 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 มองหน้าไม่ตอบ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เป็นหินนะ เพื่อเราจะได้ทำแปลงถัดไปนั่นเองเนาะ โอเค ก่อนอื่นเลย เอ้ย อันนี้แหละเนาะ แล้วก็ทำการมาไถดินตรงนี้ นี่เลย แล้วเราก็จะทำการวางเป็น cobblestone ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ เออ ทำให้ทางแบบยังไงประหยัดมากขึ้นไม่ต้องไปขุดบ่อยๆ นี่นี่นี่ แต่ก็จะวางยากนิดหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเนี่ยมันเนี่ย นี่เลย อ่ะ ตรงนี้ขุดไปละ นี่แหละถนนจำเป็น เอ้ยเอ้ยเอ้ยหกเจ็ดแปด เก้า สิบอ๋ออีนี่มาถุยน้ำลายใส่เหรอฮะเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร อีนี่อีกตัวอีนี่อีกตัวเอาเชือกมาซะ เออไหนๆก็เออ อีนี่ได้ไหมโกงอีนี่ขี้โกงเอาไปด้วย อืมขี้โกงนัก เอาใหม่ลืมไปเลยเนี่ย นี่แหละในที่สุดดินเราก็เก็บไว้เยอะมากก็ในที่สุดจะได้เอาดินมาใช้สักที
A few moments later.
โอเคนะก็เดี๋ยวทางเดินตรงนี้เราจะทำเป็นสแลบเนาะเพราะว่าเวลาเราขึ้นไปเนี่ยเราจะได้แบบไม่ต้องแบบจะได้ขึ้นง่ายๆแล้วมันจะทำให้แบบดูสวยด้วยเนาะ นี่เลยพอเป็นแบบเนี้ยมันจะทำให้เราแบบขึ้นไปง่ายจะได้ไม่ไม่ต้องไปกระเด้งเหยียบอะไรเอ๊ะทางนี้อะไรอ่ะมันขาดเหรอ อ่ะอ่ะเกินแน่เลยอ่ะใช่ไหมเออไม่เป็นไรหรอก อ่าโอเคต่อไปเราก็ลงมาตรงนี้เลย นี่ตรงนี้แล้วก็หนึ่งสอง สามสี่ห้า อ่ะ แล้วก็เอาไม้มา โอเคเดี๋ยวจะขอไปถ่ายแปลงตรงนี้ เลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่ไอ้นั่นทุกคนจะได้ไม่เบื่อ
A few moments later.
อ่ะโอเคทุกคนก็ตอนนี้นะเราก็ได้ทำการถ่ายแปลงเป็นสองแปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเอ้ยเอาผักมาลงเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าเพื่อจะได้ไอ้นั่นแบบขยายเดี๋ยวนี้เราจะทำไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าถ้าได้ผลผลิตหรือว่าได้เมล็ดพันธุ์ใหม่มาเราจะทำการขยายลงไปอีกเรื่อยๆเนาะเออทีนี้แบบเวลาขึ้นมาอุ้ยมันจะได้แบบเป็นทุ่ง ทุ่งแปลงผักอะไรนะเลิศเนาะโอเค ตอนนี้คือมโนภาพไปก่อนไม่รู้จะทำจริงได้เปล่าเนาะเดี๋ยวต้องถ่ายป่าตอนนี้เราต้อง ทำการฆ่าผึ้งตรงนี้ไปด้วยอุ้ยน่าสงสารจังเลยทารุณการสัตว์ไหมเนี่ย ตอนนี้มีเมล็ดแตงโมเดี๋ยวแตงโมจะต้องทำแยกเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อย มันแบบการเกิดของมันจะแปลกประหลาดนิดหนึ่ง อันนี้เอาเหลือไว้ก่อนแล้วกันแล้วเราก็ทำการ นี่เลย ทำลาย ด้วยการกระโดดเหยียบ เนี่ยพันเนี้ยไม่ติด เหยียบ เหยียบเว้ย ยากอะ วางแบบนี้เลยกันง่ายดี เพิ่งรู้นะเวลาเราปักท็อตเนี่ยซอมบี้ใต้น้ำแบบมันจะไม่แบบ มันจะแบบไม่เกิดไม่เกิดเลยอะ คือมันมีอยู่นะแต่แบบเหมือนมันไม่กล้าขึ้นอะเหมือนมันกลัวไฟอะ รู้สึกแบบดีปลอดภัยมากตรงนี้ แต่ก็ระหว่างเลยทุกคนเล่นอยู่เนี่ยระหว่างเคลียร์ดินมันจะมีแบบผีกระสือบินมาด้วย ไม่รู้ตัวอะไรมันบินมาโฉบหัว <laughs> ตกใจหมดตอนแรก อ่านี่เลย ขึ้นมาอุ้ยแป๊บแป๊บเราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ไอ้นั่นนี่ว่า เดี๋ยวไปดูก่อน เก็บเมล็ดพันธุ์เอ้ยเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใน กล่อง อยู่ไหนเนาะ นี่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  <laughs> มีแค่นี้เองอ่ะอุมากอุ้ยเดี๋ยวขอเก็บไว้นี่ก่อน นี่เราได้แยกกล่องส่วนของสัตว์ไว้ด้วย แล้วก็ แล้วก็อันนี้ของรวมแบบของสร้างบ้านใช่ปะ เออ แป๊บนะ อุปกรณ์ เอ้ย ของใส่รวม อันนี้พวกเนื้อซอมบี้ เนื้อสัตว์ นะเนื้อ เนื้อ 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 อ๋อ เนื้ออยู่นี่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการลงเมล็ดพันธุ์เลยแล้วกัน ถึงจะไม่เยอะ แต่ก็ปล่อยไว้ก่อน เพราะว่าน่าจะขยายเยอะ ขยายไวอยู่ อ้ามาแล้ว ในที่สุดเราจะได้มีขนมปังกินกันแล้ว คุ้มไหมนะ อ่า แล้วก็ไอ้พวกนี้อนาคตก็สามารถเอาไปแลกกับพวก เอ็น บี ซี ได้ด้วยเนาะ เราก็จะได้ เออมรกต Emerald มา นี่เลยมัน โอเคอะ เติบโตให้เต็มที่นะเจ้าผักตัวน้อย โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการตกแต่งแถวนี้ให้สวยงามเลยแล้วกัน อันนี้เผื่อไว้ก่อน อ่า <coughs> ตรงนี้เราก็ใช้สูตรเดิมเลยเนาะ เดี๋ยวเราขอไปขุดหินก่อนแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
ก็ อี พี นี้ไม่ค่อยมีอะไรมากน่าตื่นเต้นเท่าไหร่เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบเป็นเกี่ยวกับการทำฟาร์มทำไร่ทำนานั่นเองเนาะ เพราะว่า จากการลงเหมืองรอบที่แล้วของเราคือ <laughs> สู้มาเยอะแล้ว รอบ อี พี นี้ก็คือแบบขอชิวๆบ้างแล้วกัน นี่เลย แล้วก็ปลูกไร่ทำนา แล้วก็ทำ ทางยาวไปเลย อ่ะ อันนี้เราก็ทำสลับไปด้วยกัน เพราะว่าแบบจะได้ประหยัดประหยัดเนาะ อันนี้ละกัน เดี๋ยวไอ้นั่นหมดเกิน เดี๋ยวหมดก่อน อ่า โอเค นี่ แล้วเราก็จะได้แบบทางเดินมาแบบนี้เลย วิเลิศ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 ภูมิใจชมตัวเองไว้ก่อน เพราะไม่มีใครชม นี่แล้วเราก็จะขึ้นมาแบบนี้นี่เองเนาะ โอเค เดี๋ยวทำสลับเพิ่มแล้วกัน น่าจะได้ใช้เยอะอยู่ อ่ะโอเคแค่นี้ก่อนละกันวิไม้หมดแล้ว วิไม้หมดแล้ว ใช้ไม้ได้เปลืองมาก ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ต้องใช้อยู่ที่เก็บไว้เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไร คิดบวกเวอร์โอเค ก็ต่อไปเดี๋ยวจะมาวางไว้แบบนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะแล้วก็ทางเข้าสอง อันนี้ขุดออกแล้วกัน ตรงนี้มันสวยปะอ่ะโอเคอันนี้กัน อีกแค่นิดเดียวก็จะหมดแล้ว เนี่ยเป็นไงทุกคนพอเวลาเอารั้วมาวางแล้วก็คือแบบจะรู้สึกแบบทำฟาร์มได้แบบปลอดภัยหายห่วงเลยเนาะ นี่เลยอ่ะอ่ะข้าวโตยังเอ่ยข้าวโตยังไม่โตเลยโอเคเราระวังนี่ก็ไม่มีอะไรทำแล้วเนาะทีหน้าก็เดี๋ยวเราจะแบบไปประจนภัยกันเนาะไปดูกันว่า รอบๆที่เราอาศัยอยู่นี้มีอะไรบ้างมีหมู่บ้านไหมมีอะไรไหมเนาะเออไปหาไบโอมใหม่ๆกันเพื่อเจอไบโอมป่าอ้อยอะไรด้วย จะเลิศไหมเนาะมีไบโอมอะไรเข้ามาใหม่มั้งไหมเห็นไอ้นั่นอะไปเห็นมาคือมีอีตัวนิ่มเอออยากเจออะ ได้ระหว่างนี้ขุดเมล็ด ขุดเมล็ด นี่เลยอ่ะ แล้วก็เอาเนี่ยเวลาเดินวิ่งหรือว่าอะไรนะมันจะแบบทำให้แบบเราไม่แบบทำแปลงพังเนาะ วางเออใช่ทุกคนแล้วก็ทำฟาร์มมันมีไอ้นั่นอันหนึ่งอะไรอะ ที่แบบ farmer ต้องมีกันเห็น เอ็น พี ซี มันมีอะ คืออะไรเนาะ ไอ้ที่มันเป็นเหมือนถังโอ่งๆอะ อันนี้ปะไม่ใช่ดิ มาก มันจะเป็นรูปโอ่งๆมันคืออะไรที่มันเอาแบบเป็นเอาไว้ หมักเออใช่มันเป็นเอาไว้หมักปุ๋ย มันไม่มีขึ้นหรอ เดี๋ยวค่อยไปนั่นหาวิธีคราฟไปกัน จำไม่ได้หลายอันมาก อ่ะนี่เลยแล้วก็ติดไฟไว้ โอเคแล้วก็ทำอุ้ยตรงนี้ตรงนี้มืดตรงนี้มืด ทางเดินมืด อ่า แล้วก็นี้เลย ทำฟาร์มมาตั้งนานกว่าจะได้ชีวิตของเราจะได้เริ่มสบายยิ่งขึ้น แต่ก็ยังไม่เสร็จเรายังไม่ได้ทันทำไอ้นั่นเลยฟาร์มแตงโมก็เดี๋ยวฟาร์มแตงโมเราจะทำง่ายๆตรงนี้แล้วกันเนาะ เอาเป็นแบบนี้เลย ซึด เออแล้วมันมีฟาร์มแตงโมแล้วฟาร์มฟักทองอีกเนาะ เอาเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอันแล้วกัน เออเลิศ อ่า ซื้อ ฟาร์มแตงโมเหรอเอออุ้ยอุ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่แหละ ทำสลับ นั่นเลยทุกคนแล้วก็อีกห้าอันก็เดี๋ยวเราจะมาวางตรงนี้เอาเป็นแบบเกี่ยวกับเป็นของฟักทองเนาะ นี่ง่ายๆพอเราเก็บเราแค่แบบขุดแปะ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 แล้วก็เข้าตัวเลย ง่ายปะล่ะ ส่วนไอ้ตรงนี้เราก็ปิดไปด้วยแล้วกันเนาะ เพื่อที่แบบจะได้ไม่ต้องให้ตัวอะไรมาว่ายน้ำเล่น อ่านี่เลยฟาร์มแตงโมแบบง่ายๆของเราเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บแบบเอาไว้ทำแบบฟาร์มเก็บอัตโนมัติได้ด้วยไปดูมามันทำได้ แล้วก็หกอันโอเคมีหกอันพอดีเลยไม่ต้องวิ่งเข้าไปเอา นี่เลยเราก็วางแจ๊ะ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  อ้าวเกินเหรอ นี่เลยทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฟาร์ม ฟาร์มของเรานั่นเองเนาะ เฮ้ยฟาร์มผิด อ่ะ เฮ้ย ฟาร์มของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเราจะได้ไปเที่ยวสักที คอมเพส ฟาร์มคอมเพส ไป เดี๋ยวเราไปนอนเอาแรงกันหน่อยดีกว่า ไม่ได้เข้าห้องนอน เออ ยังไม่ได้เปลี่ยนไอ้นั่นเลยอะเอาเอากระจกไปเปลี่ยนด้วยแล้วกัน ไปเปลี่ยนไอ้นั่นตรงอะไรวะ ตรงข้างบนอะตรงที่มันเป็นเหมือนหน้าต่างอะเพราะว่ารู้สึกเอารั้วมาวางไว้มัน มันไม่ค่อยสวยแต่มันก็ดูไอ้นั่นดีเนาะ แต่ว่าแต่มันไม่ได้อะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราจะเอาความไอ้นั่นไม่ได้ อ่ะตอนนี้เราไม่มีอะไรทำแล้วเนาะก็เราต้องเล่นให้แบบเราจะมาเล่นแบบคลิปละหนึ่งชั่วโมงละหนึ่งชั่วโมงแล้วก็แบบค่อยแบบไปตัดให้เหลือประมาณสักสามสิบยี่สิบวิเนาะเพราะว่าแบบมันอัพโหลดคลิปประมวลผลคลิปนานมาก อ่ะนอน
A few moments later.
ไวเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันใน อี พี หน้าไปเป็นนักผจญภัยหนึ่งวัน โอเคแล้วระหว่างนี้ก็จะแบบไป ทำการเก็บอ้อยแล้วกันเนาะเพื่อแบบ บอกเลยขุดกันมาเอาตั้งแต่นี้แล้วกันแต่จะเอาอ้อยไปปลูกไว้ฝั่งนู้นบ้าง นี่เลยเก็บแพะแพะ อ้อยมันที่ เอาไปทำส่วนใหญ่ก็แบบเอาไปทำหนังสืออะไรแบบนี้เนาะแบบหนังสือ enchant อะไรแบบนี้ แล้วมันต้องใช้เยอะมากก็เลยแบบอ่ะเก็บไปเผื่อก่อนเอาปลูกให้เยอะๆไปเลย ไหนๆมันก็หาง่ายแล้วอะไรแล้วแต่เวลาใช้มันใช้เยอะใช้แบบเยอะมาก เดี๋ยวมานั่งเตรียมเสบียงเตรียมของอะไรเนาะเอาไว้แบบไปประจนภัยรอบเอ้ยเอาไว้ประจนภัยคลิปหน้าโอเคนะทุกคนก็เป็นไงกันบ้างเอ่ยก็คลิปกับการทำฟาร์มวันนี้ของเราเนาะก็อาจจะไม่ค่อยได้มีอะไรแบบน่าตื่นตาตื่นใจเท่าไหร่นะทุกคนก็โอเคนะทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกำลังใจไว้เป็นเอ้ยกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคนก็โอเคไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนกับ อี พี การผจญภัยของเรานะทุกคนก็โอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เฮ้เอ้
โอ้ my god monster เยอะมากธนูเรายังไม่ชำนาญเลยอะ เรา